สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เอากระเป๋า ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ใบใหม่ของผมมารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็นมือสองที่ผม ซื้อต่อมาจากในกลุ่มอีกทีนะครับ เป็นกลุ่ม ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่ขายอุปกรณ์ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ ใหญ่นะครับ ใหญ่เลยแล้วก็ตอนนี้ใช้งานอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะมีของข้างในบ้าง ถ้าลกอะไรไปบ้างก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกระเป๋าให้ชมเลยว่าผมพกอะไรบ้างนะครับ อาจจะมีขยงขยะบ้างเล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ถ้าผมอ่านชื่อรุ่นผิดขออภัยนะครับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เอ่อ Plus Pack นะครับ ขนาด หก ลิตรนะครับ ขนาด หก ลิตรนั่นเองนะครับ ราคา อ้างอิงจากเว็บไซต์ของทาง ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ราคาขายตอนปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ราคาก่อนหน้านี้เห็นก็เขียนไว้ว่า สามพันสามร้อย เนาะ ตอนนี้ผมได้มือสองมาก็ไม่ถึงหรอกนะ ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวมาดูสเปคกันก่อนนะครับ คร่าวๆ สั้นๆแล้วกันเนาะ สเปคของเขาจะอยู่ ความกว้างยาวสูงนะครับ เป็นนิ้วนะครับ แปดจุดเจ็ดห้า คูณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็คูณ สี่ นะครับ ส่วนความสูงเขาเขียนไว้ว่า หนึ่งจุดสามหนึ่ง คูณ เจ็ดจุดห้า คูณ สาม นะครับ ความกว้างด้านบนนะครับ ขออภัยเมื่อกี้เป็นความกว้างด้านบนนะครับ ความกว้างด้านซ้ายนะครับ และด้านขวา เจ็ดจุดเจ็ดห้า คูณ สี่ คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นนิ้วนะครับหน่วย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผ้าที่ใช้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ผ้าที่ใช้ ใน เว็บไซต์ตัวนี้ไม่มีบอกผ้าที่ใช้นะครับ แต่เดาว่าน่าจะเป็นผ้าคอนดูล่านะครับ ไม่ก็ไนล่อนพวกเกรดดีๆหน่อยนะครับ ที่เกรดกองทัพใช้นะครับ ไม่มีบอกจริงๆด้วยนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวค่อยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ แต่ผมเท่าที่ผมจับดูเนี่ยผ้าเป็นผ้าไนล่อนเกรดดีๆแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีเท่ากับอย่างกระเป๋าทอมท็อก ที่ผมใช้นะครับ เออกระเป๋าทอมท็อกลืมบอกนะครับ ถ้าใครดูย้อนหลังก็ลองไปดูครับกระเป๋าทอมท็อกเกรดผ้าเนี่ยเป็นคอนดูล่าเกรดเดียวกันกับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง แอล วี หก ที่ผมเคยมีเลยนะ เท่าที่ผมจับดูนะ เกรดเดียวกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ เกรดตัวผ้าเนี่ยจะพอๆกับ กระเป๋าตัวคาดอกที่ผมใช้เป็น ของแบรนด์ Helion Tech อ่าผมจำได้ละที่มันเป็นลูกกิ้งก่านะครับเนาะ ตัวนั้นเป็นของ Helion Tech พอๆกันนะครับ เกรดพอๆกัน ก็คือน่าจะเป็นรองลงมาจากตัวนั้นหน่อยนึงนะครับ แต่คุณภาพก็เหนียวหนาทน ใช้งานได้สบายๆนะครับ อันนี้ใบใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวรีวิวจากสายแล้วกันเนาะ จากสายก่อนแป๊บนึงนะครับ โอ้โหค่อนข้างจะเกะกะ นี่ขนาดใช้เลนส์วายนะครับยังถ่ายแทบไม่หมดนะครับ ตัวสายนะครับสามารถปรับความ ยาวได้นะครับ แล้วแต่ท่านถนัดนะครับ แล้วก็ จะมีที่รองบ่ามาให้ด้วย อันนี้ผมชอบมากนะครับ เห็นไหม มีโลโก้ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ด้วยนะครับ มีที่รองบ่ามาให้ด้วย เป็นโฟมนิ่มๆนะครับ ตรงนี้ อ่า ท่านใดที่สะพายของหนักของเยอะนะครับ แนะนำเลยนะครับ น่าจะชอบนะครับ แล้วก็ ระยะที่สะพายเนี่ย มันจะเป็นระยะที่พอดีเลยนะครับ พอดีสำหรับการหยิบจับใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็ จริงๆมันออกแบบมาสำหรับซ่อนปืนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หารูปจากอินเทอร์เน็ตให้ชมนะครับ อันนี้เป็นจากทางเว็บไซต์ Tank Store นะครับ ขออนุญาตยืมรูปนะครับ เห็นไหม ระยะมันจะประมาณนี้ อ่า แล้วก็ สามารถ พกปืนได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้พกปืนหรอก นะ พกแต่ที่เปิดขวดนะครับ สายเหล้าสายยานะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ เป็น นี่ เป็นตีนตุ๊กแกสามารถแกะนะครับ ถอดออกได้นะครับ ถ้าไม่ชอบนะครับ หรือว่าจะถอดไปซักทำความสะอาดได้เหมือนกันนะครับ นี่มีสามจุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นก้ามปูนะครับ มีตัวยางยืดตรงนี้ห่อหุ้มไว้ด้วยนะครับ นี่ เห็นไหม ครับ สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวสาย ตัวสายเนี่ยเป็นเย็บติดกับตัวกระเป๋าเลยนะครับ ไม่สามารถถอดออกจากกันได้นะครับ เห็นไหม ไม่สามารถถอดออกจากกันได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องตรงนี้นะครับ สามารถเอาไว้เหน็บ พวกไฟฉายหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่เรา ต้องการใช้งานนะครับ ไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมา ขออนุญาตนะครับ ไล่ลงมา ชึบ ตัวนี้ทั้งสองฝั่งจะมีช่องเหมือนกันนะครับ ช่องก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ ประมาณนี้ นะครับ น่าจะประมาณ สองนิ้วได้นะครับ ความลึกสองฝั่งเลยนะครับ นี่ก็เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาของที่ มันหล่นหายง่ายๆใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่ามัน กระเป๋ามันค่อนข้างจะตื้นนะครับ นี่แล้วเวลาเราอย่างเราวางแนวนอนอย่างเงี้ยมันอาจจะกลิ้งตกได้นะครับ ฝั่งนี้จะมี ตัวแผ่นตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้ให้เราติดโลโก้ติดอะไรก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆได้ตรงนี้นะครับ เท่ๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ จะมีที่เอาไว้ให้เราเหน็บอุปกรณ์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉาย เป็น carabiner เป็นพวงกุญแจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราต้องการเหน็บ นะครับ โอเค อ่า เสียงลมแรงนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ <laughs> แล้วก็ จากด้านหน้าด้านข้างเห็นไหมครับ มีเหมือนกันนะครับ บางทีผมก็เอา multi-tool อย่างเช่น Leatherman ที โฟร์ นะครับ มา มาเหน็บไว้ตรงนี้ หรือไม่ก็ไฟฉายนะครับ แต่ถ้าเดินทางไกลหรือขี่ อ่า หรือขี่ไปทำงานเงี้ย ผมก็จะไม่ค่อยเหน็บนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน กลัวมันหล่นหายนะครับ แต่ถ้าแบบ เอ่อ อยู่ในสถานที่ปิด ในที่ทำงานแล้วหรืออะไรแล้วเงี้ยครับ ก็อาจจะเหน็บไว้แถวๆนี้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกระเป๋าด้านข้างกันนะครับ กระเป๋าด้านข้างก็จะเป็นซิป วาย เค เค แน่นอนนะครับ ว่ากระเป๋าพวกนี้ คุณภาพดีแบบนี้ต้องซิป วาย เค เค นะครับ ทนถึกทนนะครับ ลื่นนะครับ เวลาเปิดใช้งาน ด้านข้างเขาเนี่ยจะเป็นแบบซิปคู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาออกแบบมาเป็นซิปคู่นะ แต่คิดว่าก็น่าจะ เอาไว้เปิดปิดพร้อมๆกันนะครับ นี่จากการคาดเดานะครับ เห็นไหม นี่ แล้วก็ด้านบนจะเป็นตีตุ๊กแกอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถยืดออกได้อีกนะครับ เป็นตาข่าย นี่ จะใส่เป็นขวดน้ำ อ่า เป็น ขวดน้ำได้สำหรับเดินทางนะครับ แก้วเยติก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ผมลองแล้วใส่แก้วเยติได้ อันนี้ผมก็จะเก็บเป็นสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ ในนี้กับ อ่า สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ นี่นะครับ ก็ติดตีนตุ๊กแกไว้แล้วก็รูดขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสายแล้วก็เป็นท่อยางนะครับ ตรงนี้ นี่ ข้อพิจารณาของ ซิปแบบนี้คือบางทีใช้ใช้งานไปบางทีเราไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมันก็จะรูดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ คอยสังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวของจะหล่นหายเนาะของด้านใน ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับสองฝั่งเหมือนกันนะครับ นี่ แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยผมเก็บเป็น เอ่อกล่องใส่หูฟังนะครับ ขออนุญาตเปิด นี่เห็นไหม นะครับ อันนี้ใส่หูฟังนะครับ ใส่หูฟัง อ๋อไหนๆก็ดึงออกมาแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ชมเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการทั้งรีวิวกระเป๋าแล้วก็เปิดของในกระเป๋าให้ชมกันนะครับ ถ้ากระเป๋าใบไม่ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ของก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วแต่ว่ากระเป๋าใหญ่เล็กนะครับ กระเป๋าเล็กก็พกของน้อยนะครับ กระเป๋าใหญ่ก็พกของเยอะ อันนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่หาหูฟังไว้ใช้งานนะครับ เนื่องจากผมสั่งกับช่างคนนี้ประมาณ น่าจะสามตัวได้แล้วนะครับ งานดีราคาไม่แพงแถมพูดคุยกันเองนะครับ นี่ก็จะเป็นหูฟัง งานคัสตอมของช่างไทยนะครับ นี่ราคา ราคาจำไม่ได้แล้ว แต่ผมบอกเขาว่าเอาของแบบดีๆเลยคุณภาพดีๆเลยครับจำสเปคไม่ได้เลยนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้าง แต่ผมฟังเพลงแนว เพลงร็อกนะครับ เน้นเบสนะครับ กลางจะชัดแหลมไม่จัดมากนะครับ เขาก็จะเจาะท่อเบสมาให้ด้วยตรงนี้เห็นไหมฮะ นะครับ ก็ไปตามกันได้นะครับ ชื่อช่าง X ช่าง X นะครับถ้าใครอยากได้อยากสั่งตามก็หลังไมค์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ Facebook ช่างไปนะครับ <laughs> อันนี้ดีนะครับ แนะนำเป็นอะไรที่ไม่ค่อยแพงนะน่าจะพัน ราคาน่าจะพันสองพันสามประมาณนี้ครับ แต่ว่างานคุณภาพแบบเทียบเข้ากับหูฟังราคาแบบ สองพัน กว่าบาทได้เลยครับ สองสามพัน ได้เลยนะครับ อ่ากลับมาที่กระเป๋าต่อนะครับ ขออภัยออกทะเลนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็น อ่าเป็นแผ่นตีนตุ๊กแกเหมือนกันนะครับไว้ติดของต่างๆ แล้วก็มีช่องเหมือนกันนะครับ ใส่ของได้เยอะมากนะครับกระเป๋าใบนี้ แต่แค่นี้ก็ปวดไหล่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวล็อกแบบก้ามปูเหมือนกันนะครับ มีแผ่นยาง อ่าแผ่นยางยืดตรงนี้นะครับ เอาไว้รัดเหมือนกันนะครับ จุดประสงค์ของการรัดแบบนี้ อันนี้ผมเดานะ คิดว่าจะเอาไว้สำหรับ ป้องกันการหลุดเองด้วย แล้วก็ลดเสียงด้วยนะครับ เวลาเรา ปฏิบัติการเนาะ สมมติเป็นพี่ๆ ที่ไปปฏิบัติการอะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมเวลาเก็บเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเยอะนะครับ เนี่ยครับมันจะดังเบาๆนะครับ ดังเบาๆ แล้วก็ส่วนหนึ่งน่าจะเอาไว้กัน กันการผิดพลาดในการปลดล็อกเองอย่างเราไปหลงโดนหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่านะ เนี่ยแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมผมว่าน่าจะเอาไว้กันเสียงนะครับ เสียงมันเบา อ่า ก็มีโลโก้ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นแผ่นยางนะครับ อ่าเป็นแผ่นยางด้านล่าง อันนี้เปื้อน ดินนิดหน่อยนะครับ จะมีรูไว้สำหรับระบายน้ำด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ด้านล่าง ส่วนด้านหลัง ด้านหลังอันนี้เป็นแผ่นโฟมนะครับ ไว้ซับเวลาเราสะพายเนาะมีอยู่สามจุด นะครับ ก็สะพายนิ่มดีนะครับสะพายนิ่มดี แล้วก็มีตีนตุ๊กแกตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ เป็นสาย นี่ไว้คล้องกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วแต่เราว่าจะ ห้อยหรือว่าติดกับอะไรนะครับ อาจจะเป็น กระเป๋าเล็กอีกใบหนึ่งก็ได้นะครับอ่าแต่ว่า กระเป๋าสะพายข้างแบบนี้ต่อให้มันมีตัว ฟองน้ำรอง บ่านะครับ ผมไม่แนะนำให้ใส่ของเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นภาระกับทางไหล่และบ่าของเรา นะครับ เนี่ยขนาดตัวผมเองพกของมาเยอะเนี่ยนี่ก็ ปาไปน่าจะ สี่ห้าโลได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกระเป๋าด้านนอกกันนะครับกระเป๋าด้านนอกกัน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นการรีวิวกระเป๋าด้วยแล้วก็โชว์ของด้านในด้วย ของที่เป็นแบบขยงขยะอะไรกระจุกกระจิกเยอะแยะนะครับ กระเป๋าหลักด้านบนเลยนะครับ เป็นกระเป๋าที่ลึกที่สุดของตัวกระเป๋าตัวนี้นะครับ เปิดมาด้านในก็จะ เป็นประมาณนี้ อันนี้ผมเอาไว้เก็บ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็พวก ทิชชู่แมสอะไรต่างๆนะครับ ด้านในก็ค่อนข้างลึกนะครับ ค่อนข้างลึก แล้วก็ จะมีแผ่นตีนตุ๊กแกด้วยนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตเห็นไหมครับ แสงเข้า ไม่ได้หยิบไฟฉายมาด้วยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟฉายก่อน นี่นะครับ เห็นไหม เป็นแผ่นตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้ เรา ถ้าอยากได้ที่เก็บของเพิ่มเนี่ย เราสามารถซื้อแผ่นเสริมมาติดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเรียบๆ แต่กระเป๋าเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ อาจจะ เอาไว้เก็บ ปืนก็ได้นะครับ เก็บซ่อนปืนนะครับ หรือว่าของที่ว่าสูงๆยาวๆหน่อย อย่างผมก็ใส่เป็นโทรศัพท์เนาะ กระเป๋าตังอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือแม้แต่มีดนะครับ ขออนุญาตนะครับ เนี่ย ใส่ได้สบายนะครับ นี่หรือไม่จะขวดน้ำหรือว่าอะไรที่ เอ่อ เราต้องการความสูงมากๆเนี่ยตัวนี้ใส่ได้สบายเลยนะครับแต่ในรูปก็จะเห็นแล้วว่าเขา เอาไว้เก็บพกซ่อนปืนนะครับเพราะมันหยิบง่ายเนาะ โอเค นี่รูด ง่ายรูดลื่นนะครับซิปค่อนข้างใหญ่เลยนะ วาย เค เค เนี่ย ใหญ่และทนมากๆนะครับเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ย นี่แล้วก็มีสายรูดให้นะครับแล้วก็ กระเป๋าตัวนี้ รองลงมานะครับถัดลงมา จะเป็นกระเป๋าที่หยิบใช้งานง่ายที่สุดนะครับเท่าที่ผม เคยใช้กระเป๋าสะพายพวกนี้มานะครับผมก็จะเก็บเป็นอะไรที่ หยิบจับง่ายๆอย่างเช่นยาดมนะครับขาดไม่ได้ยาดม นะครับแล้วก็จะเป็น ตัวกุญแจนะครับกุญแจ อ่า กุญแจแล้วก็นี่ครับเป็นมัลติทูลที่ขาดไม่ได้เลยนะครับติดตัวผมก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บนะครับของ แบรนด์เยอรมันคนคู่นะครับ นี่เอาไว้ตัดเล็บเนาะ แล้วก็ของกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะครับอุปกรณ์ที่มันใช้ได้ เป็นกรรไกรตะไบเล็บแล้วก็มีดนะครับ อันนี้หยิบง่ายสุดเลยนะครับก็เลยเอาไว้ตรงนี้นะครับเวลา ใช้งานกุญแจก็หยิบได้เลยนะครับ ถัดลงมากระเป๋าด้านหน้าของเขานะครับ นี่มีซิปตรงนี้รูดได้ ก็ เอาไว้ใส่เงินนะครับผมไว้ใส่เงินนะครับแล้วก็เหรียญอะไรต่างๆนะครับ นี่ มีแต่แบงค์เขียวเลยนะฮะมันหยิบง่ายดีนะครับเวลามันล้วงเวลา นึกภาพเวลาผมสะพายด้านหน้าเนาะผมก็จะล้วงอ่าล้วงกระเป๋าเข้ามาหยิบของหยิบอะไรมันหยิบง่ายนะครับก็เลย อย่างนี้นะครับท่านใดที่ซื้อกระเป๋าไปแล้วยังไม่ค่อยคุ้นชินไม่รู้จะวางของอะไรตรงไหนเนี่ย ก็แนะนำให้ลองสะพายใช้งานไปก่อนสักระยะหนึ่งอาจจะเดือน หนึ่งหรือสองเดือนก็แล้วแต่นะครับท่านก็จะรู้เองว่าอะไรมันควรอยู่ตรงไหนนะครับท่านถนัดอะไรตรงไหนนะครับ แบบผมเหมือนกันผมก็สะพายตอนแรกผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนนะครับ พอใช้งานไปสักระยะหนึ่งก็ มันจะรู้เองนะครับมันจะรู้เอง ว่าเราอยาก ใช้ของ ตรงไหนตำแหน่งไหนกระเป๋าใบไหนอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เนาะ เปิดออกมาตรงนี้กระเป๋าด้านหน้ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่เนาะ ก็จะมีกระเป๋าอีกเอ่อ หนึ่งสองสามมีอีกสามชั้นนะครับสามชั้นหลักๆเนาะ ชั้นแรกเลยก็จะเป็นกระเป๋าแบบมีตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับมีช่อง นะครับช่องประมาณนี้นะครับ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะครับ นี่แต่ว่าก็จะปิดไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับแนะนำให้ใส่เป็น อาจจะเป็น มีดพับหรือที่ชาร์จหรือเป็นสมุดโน้ตเล็กๆก็ได้นะครับที่หยิบจับง่ายๆเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้นะครับช่องมันเยอะจริงๆนะครับพวกนี้ใช้ไม่หมดนะครับ แล้วก็ช่องถัดมาด้านในนะครับผมก็จะใส่เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์อีกอันนึงนะครับผมใช้โทรศัพท์สองเครื่องเนาะ เป็น iPhone ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่เครื่องนึงกับ Samsung นะครับ Samsung แล้วก็ช่องหลักนะครับ อันนี้กระเป๋าสตางค์เนาะกระเป๋าสตางค์โอไลท์นะครับ นี่ช่องหลักก็จะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วมีรูระบายน้ำนะครับ แต่ว่า ไม่แนะนำให้ใส่ของที่มันตกหล่นหายง่ายนะครับ เนื่องจากเป็นกระเป๋าแนวแบบนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพวกเหรียญพวกอะไรไม่แนะนำให้ใส่ไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาย เนี่ยครับ มันก็มีโอกาสจะหลุดหล่นหายได้นะครับผมจะใส่เป็นกระเป๋าตังค์แทนนะครับ แบบนี้ นะครับ อ่าช่องค่อนข้างกว้างเลยนะตัวนี้อาจจะใส่เป็น เอ่อเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆใส่เป็น เอ่อของกินอาหารเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันจะค่อนข้างกว้างและลึกนะครับ ตัวนี้ เดาว่า ถ้าในเชิงแบบเราใส่อุปกรณ์อย่างเช่นปืนในจุดเมื่อกี้แล้ว ตัวนี้ก็น่าจะใส่เป็นแม็กปืน ใส่เป็นลูกกระสุนอะไรได้อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งด้านในนะครับ ก็จะเป็นที่เหน็บพวกปากกาต่างๆนะครับ นี่ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามจุดนะครับ แล้วก็เป็นช่องตรงนี้อีกช่องหนึ่ง ช่องตรงนี้ไม่ลึกมากนะครับ ลึกประมาณสัก นิ้วครึ่งได้นะครับ ตัวนี้มันตื้นๆนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นไฟฉายนะครับ ไฟฉายตัวนี้ ของ Orada Flashlight นะครับอ่า Orada Flashlight เจ็ดจุดหนึ่ง อันนี้ก็รีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับสปอนเซอร์มานะครับ ก็ว่าจะแจกเพิ่มเติมอีกอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้สมาชิกเรา สามพัน น่าจะ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะประมาณสัก สามพันห้าร้อย ไม่ก็ สี่พัน นะครับ เดี๋ยวจะหาโอกาส แจกสมาชิกเพื่อนๆ ไม่ก็ช่วง เทศกาลปีใหม่อะไรเงี้ยครับ เนาะเดี๋ยวจะหาไปแจก มันมีของใหม่อยู่ในตู้ผมอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นช่องตาข่ายนะครับ เป็นช่องเดียวยาวๆเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยว ค่อนข้างจะมืดนะครับ แสงก็ไม่เป็นใจซะเลยนะฮะ อ่า นี่ครับ เห็นไหม มันจะเป็นช่องแบบนี้ตาข่าย ผมก็จะเก็บเป็นพวก สายชาร์จ ยู เอส บี สลับไฟฉายนะครับ มัลติทูลต่างๆ เนี่ยครับ สาเหตุที่เก็บด้านในพวกนี้ก็คือกันการหล่นหายนะครับ เพราะว่าบางทีเหน็บไว้ข้างนอกก็หยิบใช้สะดวกก็จริง แต่ว่ากลัวมันจะหายนะครับ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะฮะ นี่ มัลติทูลที่ผมใช้ประจำก็จะเป็น Leatherman ที โฟร์ นะครับ แค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับ นี่สลับใช้ในชีวิตชีวิตประจำวันนะ ก็จะมีมีด นี่ มีดนะครับ มีมีดเห็นไหม มีมีด มีเอ่อพวก ปากกา พวก อะไรเยอะแยะครับ เออไม่ใช่มีไม่ใช่มีปากกา มีมีด มีกรรไกรครับ ขออภัย มีมีด มีกรรไกร มีไขควงแบนนะครับ มีตะไบ นะฮะ ไขควงแฉกนะครับ มีที่เจาะหนัง นะครับ อันนี้มีเริ่มมีสนิมลามขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปลง น้ำมันไว้แล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือขนาดนี้เป็นสแตนเลสกลุ่ม สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ ก็ยังมีโอกาสสนิมขึ้น เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยนี่คือใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วก็ใช้งานอย่างเดียวไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวจะสงสัยต้องเอาไปลงน้ำมันแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อย แต่ถ้า เดินทางไกลอย่างเช่นล่าสุดที่ผมไปนครนายกมาเนาะผมก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใช้เป็น ครีมแทนนะครับเป็นครีมของ Leatherman เหมือนกันนะครับรุ่นบัสนะครับอันนั้นก็ใช้มา น่าจะสองปีได้แล้วนะครับนั่นก็ใช้ดีนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับช่องด้านในไม่มีอะไรเยอะนะครับก็กระเป๋านี่ กระเป๋าสตางค์นะครับของ Olight นะครับก็มีมีดอีกหนึ่งตัวแล้วก็ multi-tool อีกหนึ่งตัวนะครับ จะเห็นว่าอุปกรณ์อะไรไม่รู้ครับเยอะแยะรกรุงรังไปหมดนะครับแต่ก็ตามสไตล์เรา ที่เล่นอุปกรณ์พวกนี้ครับคนที่เล่นอุปกรณ์พวกนี้เขาจะรู้กันนะครับว่า พกไว้ ไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วแล้วไม่มีนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรนะ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะครับโอเคนะครับประมาณนั้น ส่วนใหญ่ก็จะพกไว้เผื่อๆไว้นะครับ มีโอกาสก็ได้ใช้บ้างนะครับ ผมเคยเจอเหตุการณ์หลายๆครั้งที่ อย่างเราไปไหนมาไหนไปตัวเปล่าอย่างเงี้ยไม่มีอุปกรณ์พวกนี้เนาะ อาจจะมีแค่มีดเล่มเดียวหรือไม่มีเลยมีแต่โทรศัพท์เงี้ยถึงเวลา เหตุการณ์จำเป็นฉุกเฉินจริงอ่ะไม่มีมันเนี่ยรู้สึกว่าแบบ เฟลมากๆรู้สึกแบบเซ็งมากๆเลยนะครับทำไมเราไม่เอามาอะไรครับหลังจากนั้นก็เลยพกตลอด นะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือจะเป็นกระเป๋าตังค์เมื่อกี้แหละกับ มีดเล่มนึงแล้วก็ multi-tool เล่มนึงนะครับ อย่างน้อยเราก็ พกไว้อุ่นใจนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น เรา เข้าห้องน้ำในปั๊มเนาะในสมมุติเนาะหรือว่าในห้างอะไรก็แล้วแต่ แล้วในห้องน้ำนั้นอ่ะตัวกรล็อกมันเสียหรืออะไรเสียก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถ ใช้อุปกรณ์พวกนี้ ในการล็อก ไว้ก่อนชั่วคราวได้หรือแม้แต่งัดแงะถ้ามันเปิดไม่ได้นะครับสามารถใช้งัดแงะได้ อะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับกระเป๋า ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง รุ่น Rush Pack นะครับ ขนาดหกลิตรนะครับ กระเป๋าใบใหม่ของผมเป็นสะพายข้างเนาะ พอดี สัญญากับพี่ท่านหนึ่งไว้ว่าจะรีวิวเลยไม่ได้รีวิวสักทีนะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับพี่ก็สะดวกก็ลองเข้ามาดูนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเนื่องจากรีวิวกระเป๋าด้วยแล้วก็ของในกระเป๋าด้วย นะครับก็ถ้าพี่เป็นคนที่พกของเยอะๆก่อนหน้านี้รู้สึกว่าพี่จะใช้เป็น เอ่อ รุ่น ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง Two Banker หรือเปล่าถ้าผมจำผิดขออภัยนะ ไอ้ตัวนั้นน่ะมันจะเล็กกว่านี้แล้วก็พกของกระจุกกระจิกได้ไม่เท่านี้นะครับถ้าพี่หากระเป๋าที่ใบใหญ่กว่านั้นอยู่ แต่ว่าไม่ใหญ่มากจนเกะกะหรือคล่องตัวเนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับนานๆทีเจอกัน ครับนานๆทีเจอกันอาจจะ พูดอะไรเรื่อยเปื่อยหรือมากมายนิดนึงนะครับเนื่องจาก ติดเรื่องงานด้วยแล้วก็ของที่จะรีวิวเนี่ยมันผมไม่ค่อยได้ซื้อเพิ่มมากเท่าไหร่นะครับช่วงนี้เพราะว่าก็ไปโฟกัสเรื่องงานกับเรื่องอื่นๆนะครับก็เลยอาจจะนานๆทีได้ซื้อมีดซื้ออะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า นอกจากสามเล่มนี้ที่รีวิวไปแล้วนะครับ นะครับนอกจากสามเล่มนี้นะครับที่รีวิวไปแล้วก็จะมีอีกสองเล่มที่ อ่ะอีกหนึ่งเล่มนะครับที่กำลังจะมาเป็นสั่งซื้อจากทาง พี่ท่านหนึ่งนะครับอ่าที่เขารับหิ้วของซื้อของมาจากเมืองนอกนะครับเป็นของ เอส โอ จี ด้ามไม้นะครับเดี๋ยวถ้าของมาถึงแล้วจะมารีวิวให้ชมกันนะครับประมาณนี้ก็ เดี๋ยว วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวมีของลงขายนิดหน่อยนะครับจะลงในขายในกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ซี ก่อนนะครับเป็นของที่ราคา รับรองว่าหลายๆท่านน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับถูกกว่ามือหนึ่งเยอะนะครับ จริงอยู่ว่าแต่ละเล่มผมเอาไปใช้งานมีพกบ้างแต่เชื่อไหมว่าแต่ละเล่มใช้งานได้ไม่ไม่เสียหายจากของจากของเดิมๆที่มันมาเนี่ยเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับใช้งานน้อยมากๆใช้งานเบามากๆแต่ถ้าเล่มไหนที่ผมใช้งานหนักใช้งานบ่อยจะเป็นเล่มที่ผมไม่ได้ขายแล้วก็ใช้ประจำตลอดอย่างเช่น Multitool ตัว ที โฟร์ เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับกับ Kershaw Emerson ซี ซี หก เค อันนั้นจะใช้งานหนักจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้ ขายนะครับถ้าขายก็คงขายราคาที่ถูกมากจริงๆครับแต่เล่มอื่นๆเนี่ย รับประกันว่าสภาพดีใหม่แน่นอนนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยเพราะว่าผมลองใช้เนาะ ครับแต่ราคาดีแน่นอนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับอันนี้ถ่ายเป็นเลนส์วายนะครับถ้ามุมกล้องแปลกๆหรือไม่ดียังไงก็ขออภัยไปด้วยนะครับเพราะว่าลองถ่ายเลนส์ปกติแล้วมันไม่ไม่ work นะครับเดี๋ยวลองสลับให้ดูเนาะไม่แน่ใจว่ามันสลับได้ไหมนะ อ่าสลับได้ เนี่ยอันนี้เลนส์ปกตินะครับแต่มันจะมี auto focus เนาะ แต่มันถ่ายได้เห็นไม่ทั่วนะครับ เนี่ยก็เลยถ่ายเป็นเลนส์วายแทนนะครับพวกกระเป๋าเนาะเฉพาะพวกกระเป๋าแต่ถ้ามีดก็ถ่ายเลนส์ปกติ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผม